คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ละรุ่นนะครับและแต่ละแบรนด์นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เป็น อี พี พิเศษนะ เข้ามาดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษเนาะอันนี้ก็จะเป็น อี พี อี พี ที่จะแนะนำ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ Kuzey นะ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั้ง สาม แบรนด์เลยนะครับ อันนี้จะเป็น Kuzey นะครับ รุ่นใหม่จะเป็นสีทองนะ อี พี พิเศษเลยสวยงามมากนะครับ ส่วนรุ่นเก่าก็จะเป็นสีเงินเงาแบบนี้นะครับนะ อะไหล่สามารถสลับกันได้นะ ผมบอกเลยถ้าคุณซื้อมาสองตัวเนี่ย คุณเอาอะไหล่สลับกันได้เลยแต่งสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นปืนทอง limited นะครับนะ เข้ามาทั้งตัวสั้นและตัวยาวแล้วเข้ามาจำกัดนะ รีบนะ โอเค ความแตกต่างระหว่างสามแบรนด์อันนี้จะเป็น Kuzey นะครับสองตัวนี้เราก็จะมาเป็นแบรนด์ Bruni นะครับ แล้วก็จะมาเป็นแบรนด์ AKSA นะครับ จุดเด่นของแต่ละตัวเนี่ยจะต่างกันนะครับ จุดเด่นของแต่ละตัวจะต่างกันอย่าง AKSA เนี่ยจุดเด่นของเขาเลย แม็กจะปิดสนิทให้มาสองแม็กนะครับ แต่มีปัญหาคือปลอกจะใช้ได้แค่ปลอกเงิน แม็กจะชอบค้างนะครับนะ ข้อเสียของเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะมีความแตกต่างกับ Kuzey กับอา Kuzey อย่างมากตรงที่ไม่มี safe คู่นะครับ ถ้าเป็นตัว Kuzey เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวสีทอง แต่ขนาดเท่าๆกันนะเท่าๆกันนะครับนะระบบก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างตรงหลังอ่อนอีก หลังอ่อนของ Kuzey เนี่ยสังเกตดีๆจะมีความแหลม นะครับ จะมีความแหลมแต่อันนี้จะงุ้มลงจะมีทู่ๆหน่อย แล้วก็จะเป็น safe คู่ด้วยนะของ Kuzey นะ แต่ถ้ามาเป็นของ AKSA เนี่ยจะเป็น safe เดี่ยวนะครับ จะเป็นเหมือนซีรีส์พวกยุคโบราณนะครับนะความแตกต่างก็แม็กนะครับแม็กก็แตกต่างนะครับของ Kuzey แม็กส้นจะเป็นแบบนี้ แต่ทำไมตัวนี้ถึงใส่แบบนี้ได้ หนึ่งในหนึ่งร้อยตัวนะครับคือเอาแม็กของ AKSA ใส่ได้แต่หนึ่งในหนึ่งร้อยตัวนะครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะฝืดตัวนี้ก็ประมาณนี้ เห็นไหมมันก็ไม่ลงนะแต่ว่าหยิบออกมาได้นะครับแต่ว่าถามว่าหนึ่งในร้อยตัวจริงๆนะครับก็คือแม็กหนึ่งตัวเนี่ยจะใส่กับ AKSA ได้เอ้ยร้อยตัวจะใส่กับ AKSA ได้หนึ่งตัวเอ้ย Kuzey ได้หนึ่งตัวนะครับคุณผิดต้องขออภัยด้วยนะโอเคก็ข้อแตกต่างก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วถ้า Bruni ล่ะ Bruni ข้อแตกต่างหนักเลยก็คือจะบางกว่านะครับบางกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับบางกว่าแบบ slim กว่าเยอะเลยอะจะมีความ slim บางกว่าเยอะเลยแต่จุดด้อยก็คือหลังอ่อนนะครับไม่มีนะครับไม่มีหลังอ่อน ระบบหลังอ่อนจะไม่มีนะไม่มีนะครับระบบหลังอ่อนไม่มีนะครับแล้วก็ magazine เนี่ย magazine เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยกว่านะครับ อ่ะ magazine ข้อแตกต่าง magazine ระหว่าง AKSA Bruni และก็ Kuzey นะครับผมจะให้ดูแม็กทั้งสามตัวนะครับความใกล้เคียงของ AKSA กับ Kuzey จะใกล้เคียงกันมากนะครับจะต่างกันแค่ตูดนะครับแต่แต่ แต่ตัวนี้จะใช้ได้แค่ปลอกเงินของ AKSA ของ Kuzey จะได้ทั้งสองปลอกไม่มีปัญหาใดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องความกว้างของลิ้นแม็กนะครับ นะจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับเห็นไหมความกว้างอ่ะ ความกว้างของลิ้นแม็กตัวนี้จะยาวกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ลิ้นแม็กจะกระดกขึ้นมาสูงกว่าเยอะเลยนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่าแล้วแต่คนชอบนะนี่ผมมารีวิว อี พี พิเศษให้ดูนะครับว่าแต่ละอย่างมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับแล้วก็แตกต่างเรื่องระบบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีหลังอ่อนแต่กดแม็กต้องปลดเข้าไปอย่างเดียวแล้วก็ข้อแตกต่างของเขานะครับก็คือตัวนี้ไม่มีหลังอ่อนแล้วก็ไม่มีคันขวางสไลด์ที่มันจะ ขัด auto นะครับลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะแม็กก็มีอยู่นะ แต่ค้างได้ด้วยมือนะครับเป็นทุกตัวนะของ Bruni นะที่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเสียดายมากนะครับที่เขาไม่ให้มา เสียดายจริงๆนะครับอ่ายังขาดอีกตัวหนึ่งนะของโครหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยูมาเล็กนะครับตอนนี้มันขาดตลาดก็เลยเอามารีวิวให้ไม่ได้ <laughs> มันจะมารีวิวเทียบกันนะครับแต่เคยรีวิวมาใน อี พี เก่าๆแล้วก็ไปย้อนไล่ดูแล้วกันนะโอเคนะอันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษให้ความรู้เรื่อง ความแตกต่างนะเดี๋ยวจะเหมารวมว่าทำไมไม่รีวิวแบบครบสูตรอีกใส่กระสงกระสุนไม่เอานะ <laughs> อันนี้คือรีวิวความแตกต่างระหว่างหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั้งสามแบรนด์นะครับแล้วก็แบรนด์ Kuzey เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาเสถียรเรื่องการยิงนะครับแล้ว Bruni ก็เสถียรนะผมใช้กับปืนยาวนะครับนี่พูดเรื่องจริงนะว่าผมใช้กับปืนยาวตัวนี้ นะครับ แบรนด์ Bruni เนี่ยนะ อันนี้ก็ Bruni นะ เห็นไหม อ่ะ ก็ต้อง อ่ะ Bruni เห็นไหมแม็กเดียวกันเลย นะครับผมใช้แบรนด์ Bruni นะครับแต่ว่าเป็นสีเงินเงานะครับสีสีเลดนะมันไม่ได้สีเงินเงาหรอกถ้าของ Bruni เนี่ยก็จะเป็นสีเลดสามารถใส่กับชุดปืนยาวได้นะครับ จากปืนสั้นนะเนี่ยจากตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ได้นะครับผมบอกเลยนะ Bruni เท่านั้นนะ AKSA ไม่ได้ AKSA หนากว่า Kuzey หนากว่า Kuzey ยิ่งไม่ได้เลยว่าเป็น safe คู่นะครับตัว อ่า Hero Arm เนี่ย Hero Arm ของแปลงเป็น เอ็ม สี่ เนี่ยก็คือมันจะใช้ได้แต่เฉพาะ Bruni Umarex นะครับ Umarex ใช้ได้นะครับ Bruni ใช้ได้นะครับ ที่จะใส่กับชุดแต่งนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวก AKSA ถึงแม้จะ safe เดี่ยวก็ตามแต่ body เขาหนาสไลด์เขาหนานะครับมันใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับก็ชุดแต่งเนี่ยเราสามารถรับแต่งให้ได้นะครับแต่งให้แบบนี้เลยก็ได้แต่ว่าลำกล้องเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ทำให้แบบนี้นะเพราะว่ามันมันไม่ค่อยแข็งแรงนี่ผมทำว่าสวยงามเฉยๆต้องพูดตรงๆพอยิงไปมันกระเด็นแน่นอน <laughs> เพราะว่ามันมันมันเป็นเกลียวเฉยๆเกลียวเล็กๆนะครับมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันทนความร้อนแรงแรงระเบิดของดินปืนไม่ได้นะครับแต่แต่งสวยงามได้นะครับแต่ถ้ายิงก็ถอดนะครับหมุนเกลียวออกนะครับแล้วก็ยิงแบบปลอกเก็บเสียงนะครับนะจะจะดีกว่าผมแนะนำหมดเลยนะ <laughs> ถ้าจะใส่กับปืนยาวเนี่ย Bruni เท่านั้นนะครับ Bruni Bruni กับ Umarex นะ Umarex ใช้ได้นะครับ Umarex ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของแบรนด์ AKSA ยังไม่มีเงินเงามานะครับ AKSA ยังไม่มีตัวโคมเงามานะครับจะมีแต่ Kuzey นะครับที่มีโคมเงาแล้วก็มี limited สีทองนะครับ นะ limited สีทองนะครับเคยมาครั้งหนึ่งนะตอนนั้น limited น่าจะเป็นของ Umarex นะสีทอง แต่จะสวยมากเลยนะสีทองแต่อันนี้เป็นของ AKSA ราคาก็จะเบาลง drop ลงมาเยอะนะครับแล้วก็จับต้องได้นะครับความสวยงามก็แตกต่างกันไปนะครับสำหรับคนชอบนะคนที่ชื่นชอบก็ อยากจะให้ดูนะครับความแตกต่างนะครับก็เหมือนอามาเฟียเลยสลับสลับอะไหล่ได้นะครับข้อ Kuzey ด้วยกันนะสลับอะไหล่ได้สบายเลยนะครับไม่ต้องไม่มีปัญหาใดๆนะครับสลับอะไหล่ได้สบายเลย นะครับส่วน AKSA เนี่ยสลับไม่ได้นะกับ Kuzey ใช้ไม่ได้นะครับใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มารีวิวระบบผมไม่ได้รีวิวนะเพราะผมบอกแล้วผมดูข้อแตกต่างระบบก็เหมือนอย่างที่บอกนะครับลูกหมดสไลด์ค้างทั้ง Kuzey ทั้ง AKSA นะครับก็รีวิวแถมให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องหลังอ่อนเนี่ยใช้งานได้จริงหมดเลยทั้งสองตัวอย่างที่ผมบอกไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับขึ้น safe เหมือนกันอันนี้ขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับเหมือนกันปรับลงมาลั่นไกได้โอเคขอจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะโอเคนะก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ add ไอ ดี ไลน์มาสั่งมาสอบถามมาสั่งสินค้าได้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ ยูทูบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอลาด้วยหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะสวยๆไปแบบนี้สวัสดีครับ